ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ฌอห์ณ โผล่ตอบเม้นต์หลังเพชรแฟนสาวโดนบูลลี่ไม่สวยเหยียดสีผิว ถึงแม้จะยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ก็เดาๆได้ว่าทั้งคู่เป็นแฟนกันสำหรับฌอห์ณ จินดาโชติกับแฟนสาวนอกวงการ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกัน ทั้งชื่นชอบในการถ่ายภาพงานศิลปะต่างๆ แต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะเกิดเป็นดราม่าเล็กๆ เพราะมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์บูลลี่หน้าตาพร้อมทั้งเหยียดสีผิว โดยคอมเมนต์ข้อความว่าคิดว่าสวยมากมั้งหน้าตาก็บานๆ ผิวก็ดำไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย เสียดายฌอห์ณอาเขาหล่อ น่าจะได้แฟนที่สวยกว่านี้ เหมาะสมกับเขากว่านี้ แต่นี่ไม่เหมาะสมกับฌอห์ณเลยจริงๆแม้แต่น้อย หลังจากนั้นหนุ่มฌอห์ณได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ดังกล่าวว่า สวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมมองว่าความสวยของแต่ละคนมันแล้วแต่คนจะมอง แต่ส่วนตัวผมมองว่านอกจากมีความสวยแล้วคือความดีและความเก่ง ซึ่งตัวคุณเพชรเองก็มีครบทุกอย่างใน 3 ข้อที่ผมได้กล่าวมานะครับ